เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงนี้นะคะแน่นอนค่ะเรายังขอทวนประเด็น เอส เอ็ม เอส กันสักนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคร้ายต่างๆที่เราอาจจะไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยร่างกายของเรามีโรคอะไรบ้างมะเร็งบ้างเบาหวานบ้างนะคะโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นจิ๊กซอว์ก็เลยอยากจะทราบว่าคุณมีเคล็ดลับวิธีการดูแลตัวเองไงให้ห่างไกลจากโรคร้ายนั่นเองนะคะส่งมาบอกกันได้ในวันนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะเพียงพิมพ์ บี พี ตามด้วยข้อความของคุณและส่งมาที่ สี่แปดเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะรุ่นรับเครื่องสำอางจาก บี เอส ซี นะคะพรุ่งนี้ประกาศผลกันแล้วล่ะรวมไปถึงโทรเข้ามาพูดคุยในรายการกับเราสดๆได้ค่ะที่ ศูนย์สอง เก้าสามหก สามสองศูนย์สอง นะคะและ ศูนย์สอง เก้าสามหก สามสองศูนย์สาม นั่นเองค่ะนะก็เรียกว่าบางคนจะมีเคล็ดลับนะคะว่าเออสามารถดูแลตัวเองโดยการทานอาหารที่มีประโยชน์อาหารที่ทานเป็นจำพวกไหนเช่นโยเกิร์ตผลมงผลไม้ผักนะคะได้หมดเลยหรือว่าบางคนอาจจะมีเคล็ดลับว่าออกกำลังกายวิธีนี้สิห่างไกลแน่นอนนะคะก็ลองมาบอกกันได้นะคะเชื่อว่าแต่ละคนจะมีเคล็ดลับที่แตกต่างกันไปใช่ไหมและบางคนเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยไม่กล้าที่จะไปตรวจนะคะร่างกายว่าตัวเองเนี่ยจะมีร่างกายผิดปกติอะไรบ้างซึ่งเขาบอกแล้วนะคะว่าคุณควรจะไปตรวจร่างกายเดือนละครั้งก็ดีหรือว่าปีละสองครั้งก็ได้นะคะซึ่งใครเนี่ยที่ไปตรวจก็จะรู้ว่าเอ้ยร่างกายของเราผิดปกติไหมแต่บางคนไม่กล้าไปตรวจเพราะกลัวว่าจะเจอโรคร้ายขึ้นมาจะรับไม่ได้อันนั้นก็ไม่ดีเลยนะคะเพราะถ้าเราเจอก่อนเนี่ยเราสามารถรักษาได้ใช่ไหมแต่ถ้ามาเจอตอนที่เขาเป็นแบบเป็นมากๆแล้วเนี่ยแก้ยากนะรักษายากด้วยอาจจะสิ้นเปลืองเงินแบบโดยใช้เหตุโดยที่รักษาไม่หายเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นสามารถไปตรวจร่างกายได้ก็ไปตรวจดีกว่าเนาะอย่าอายคุณหมอเลยหรือว่าอย่ากลัวคุณหมอเลยนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยร่างกายเป็นสิ่งสำคัญนะคะมีร่างกายเดียวมีชีวิตเดียวดูแลให้ดีดีกว่าค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะเรามาเข้าสู่เรื่องราวนะคะที่เรียกได้ว่า ดีต่อร่างกายด้วยไหมก็ดีนะแต่ว่าดีสู่ภายนอกนะคะทุกคนอยากจะดูดีๆทั้งภายนอกและภายในภายในเราอาจจะดูแลด้วยการทานเข้าไปแต่ภายนอกเราควรจะดูแลด้วยการดูแลผิวอาจจะเป็นทาครีมการสครับการดูแลจากสมุนไพรธรรมชาติต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นครีมต่างๆที่เขาออกมาแบบสำเร็จรูปเลยนะคะก็ได้แต่วันนี้นะคะจิ๊กซอว์เป็นสูตรหนึ่งที่ทำจากเกลือคุณรู้ไหมคะว่าเกลือนี่มีประโยชน์มากมายเลยนะคะโดยเฉพาะประโยชน์ต่อผิวของเราและที่สำคัญบางคนเนี่ยใช้เกลือในการทำอาหารแต่ว่าทำอาหารได้แล้วยังทำให้ผิวของเราสวยได้ด้วยวันนี้ค่ะจิ๊กซอว์มีสารพัดประโยชน์ความงามโดยใช้เกลือนี่แหละค่ะมีสูตรอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสูตรแรกนะคะเขาบอกว่าเกลือเนี่ยนะคะมีประโยชน์โดยที่เราสามารถนำไปอาบน้ำได้เฮ้ยอาบน้ำด้วยเกลือนี่นะไม่แสบผิวหรออ่ะมาดูกันดีกว่าแน่นอนค่ะเขาบอกว่าให้ผสมเกลือหนึ่งถ้วยตวงนะคะลงในอ่างน้ำและอาจจะผสมด้วยออยล์นะคะซึ่งมีส่วนผสมที่เขาเรียกว่าทำให้ผิวชุ่มชื่นขึ้นนั่นเองค่ะหรือว่าจะเป็นสมุนไพรแห้งก็ได้และเพิ่มกลิ่นหอมๆนะคะใส่ลงไปอีกสักนิดนึงเป็นอโรมาก็ได้นะคะจากนั้นก็เอาตัวของเราเนี่ยลงไปแช่ในอ่างเลยนะคะทำให้มันผ่อนคลายต่อผิวของคุณเองนะคะเหมือนกับการทำสปาเนาะพอเราไปแช่ในอ่างที่เขามีสมุนไพรลงไป มีอโรมาลงไปกลิ่นสดชื่นโอ้โหมันดูสบายมากไม่อยากจะขึ้นจากน้ำเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นใครที่ทำเองที่บ้านได้เนี่ยสูตรนี้เขาบอกว่าทำให้ผิวของคุณชุ่มชื่นด้วยนะคะและเป็นการเปิดผิวให้ผิวได้รับสิ่งต่างๆเข้าไปสู่ร่างกายโดยเฉพาะสมุนไพรที่อยู่ภายในน้ำเนี่ยก็จะเข้าไปสู่ผิวของคุณเนี่ยทำให้ผิวของคุณชุ่มชื่นขึ้นและที่สำคัญผิวของคุณจะดูใสขึ้นด้วยอ่อนเยาว์ขึ้นด้วยค่ะอ่ะสูตรนี้ง่ายมากแต่สูตรที่สองก็ง่ายไม่แพ้กันนะคะกับการสครับเกลือค่ะสูตรนี้เขาบอกว่าให้คุณใช้เกลือนะคะหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะกับ oil นะคะที่ใช้อยู่อาจจะเป็น baby oil หรือว่าน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะผสมให้เข้ากันนะคะจากนั้นก็นำมาสครับผิวกายโดยการใช้เกลือเม็ดเล็กๆนะคะอาจจะเป็นเม็ดละเอียดหน่อยนะคะเป็นการสครับผิวกายค่ะขัดถูให้รอบๆผิวของคุณไม่ว่าจะเป็นแขนเป็นขานะคะหน้าท้องได้หมดเลยค่ะถูผิวไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีก็คือขัดไปเรื่อยๆนะคะช่วงเวลาอาบน้ำหรือบางคนจะทำก่อนอาบน้ำก็ได้นะคะก็พอทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บให้คุณล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็อาบน้ำต่อเลยก็ได้นะแต่ว่าสูตรนี้เขาบอกว่ามันจะทำให้ผิวของคุณนี่นะคะดูชุ่มชื่นและที่สำคัญถ้าทำบ่อยๆเนี่ยขาวด้วยเนียนด้วยเหมือนเด็กเลยทีเดียวนะคะผิวแต่ว่ามีอีกสูตรหนึ่งที่เขาบอกว่าใช้ได้เหมือนกันกับเกลือที่เป็นเม็ดใหญ่เกลือเม็ดใหญ่ที่เขาแบบใช้ทำเป็นอาหารกันอะนะคะตรงนั้นสามารถนำมาสครับเท้าได้เหมือนกันนะคะจะทำให้รู้สึกว่าเท้าของเราสะอาดเนียนนุ่มนะคะแล้วก็สามารถขจัดเซลล์ผิวที่มันตายแล้วพวกแบบเซลล์ผิวตามนิ้วเท้าของเราต่างๆเนี่ยก็สามารถช่วยได้เหมือนกันผิวของเราก็จะดูแบบละเอียดขึ้นนั่นเองค่ะอันนี้คือการสครับผิวด้วยเกลือนะคะสูตรที่สามเป็นการมาร์กเกลือมาร์กเกลือนี่คือมาร์กด้วยหน้าเหรอหรือว่าเอาแผ่นมาร์กมามาร์กเอ๊ยยังไงต้องมาดูกันมาร์กเกลือนะคะเหมาะมากๆสำหรับคนผิวมันค่ะโดยเขาบอกว่าผิวมันมากสิวขึ้นง่ายเกลือนี่นะมีสรรพคุณช่วยลดการอักเสบของผิวหรือว่าสิวได้ค่ะโดยมีสมดุลของการผลิตน้ำมันรวมทั้งช่วยให้สิวหายด้วยนะคะซึ่งบางคนเนี่ยเป็นสิวกันอยู่เอ้ยทำยังไงให้สิวหายให้สิวยุบล่ะเกลือใช้ได้นะโดยใช้เกลือหนึ่งส่วนผสมกับน้ำอุ่นสามส่วนนะคะและน้ำผึ้งสามช้อนชาค่ะผสมให้เข้ากันนะคะแล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าทิ้งไว้สิบห้านาทีและล้างออกด้วยน้ำอุ่นสูตรนี้ช่วยได้หลายส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นช่วยให้ผิวชุ่มชื่นขึ้นนะคะช่วยให้ผิวที่แบบเซลล์ผิวที่ตายแล้วลอกออกไปหน้าขาวใสขึ้นนะคะและที่สำคัญใครที่เป็นสิวอักเสบเนี่ยสิวจะแห้งเร็วมากๆใช้ครั้งสองครั้งเห็นผลแล้วนะคะและสิวจะยุบลงค่ะแล้วก็มันก็จะลอกออกไปนั่นเองนะคะแต่ต้องบอกว่าใช้ปริมาณที่พอควรนะเพราะเกลือเนี่ยมันเค็มถ้าใช้มากนี่ไม่ดีต่อผิวเลยนะอาจจะให้ผิวอาจจะที่จะนุ่มหรือว่าใสอาจจะเป็นแห้งนะคะหรือว่าหยาบกร้านไปก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้คือการมาร์กด้วยเกลือใช่ไหม และนอกจากนี้นะคะยังสามารถช่วยในเรื่องของการแปรงฟันได้ที่เราเคยเกริ่นไว้แล้วใช่ไหมว่าทั้งเกลือนะคะหรือว่าจะเป็นพวกสารต่างๆนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเบกกิ้งโซดาเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของทำให้ฟันขาวได้แน่นอนค่ะสูตรนี้เขาบอกว่าเกลือนี่มีคุณสมบัติในช่วยการช่วยลดแบคทีเรียในช่องปากของเราได้อาจจะเป็นทั้งกลิ่นปากเองหรือว่าแบคทีเรียในช่องปากรวมไปถึงเศษอาหารต่างๆที่มัน ฝังอยู่ในเขาเรียกว่าฝังอยู่ในฟันของเราซอกฟันของเราเนี่ยให้หลุดออกไปได้เหมือนกันนะคะซึ่งสูตรนี้เขาบอกว่าให้ผสมเกลือสามส่วนค่ะกับเบกกิ้งโซดาอีกหนึ่งส่วนนะคะใช้เป็นยาสีฟันผงได้โดยนำมาใส่ในแปรงสีฟันของเราและก็แปรงฟันนั่นเองนะคะและถ้าใครที่อยากจะได้แบบเกลือเหนียวๆหน่อยเนี่ยให้ผสมกับน้ำมันกลีเซอรีนค่ะซึ่งตัวนี้นะคะจะทำให้เขาเรียกว่าส่วนผสมของเราเนี่ยมันเหนียวข้นขึ้นเหมือนกับยาสีฟันทั่วไปและอาจจะผสมฟลูออไรด์อีกนิดนึงนะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมและก็ป้องกันแบคทีเรียได้ด้วยเมื่อมาผสมมาเอ่อมาผสมกันนะคะก็จะได้เป็นสูตรยาสีฟันอีกหนึ่งสูตรเลยที่สามารถทำให้ฟันของคุณขาวได้และที่สำคัญเลยนะคะกลิ่นปากไม่มีด้วยมีเขาเรียกว่าคุณปู่ย่าตายายนะคะหรือว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยเขาเคยเอาเกลือเนี่ยผสมกับน้ำแล้วก็บ้วนปากนะแทนฟลูออไรด์ได้สูตรนี้เนี่ยรักษากลิ่นปากได้ดีมากๆเลยนะคะลองนำมาใช้นะไม่เปลืองด้วยนะและที่สำคัญฟันไม่ผุด้วยค่ะอ่ะสูตรต่อไปนะคะน้ำยาบ้วนปากเนี่ยพูดเมื่อสักครู่นี้เองนะเกี่ยวกับน้ำยาบ้วนปากด้วยเกลือนะคะเขาบอกว่าน้ำยาบ้วนปากด้วยเกลือเนี่ยจะมีส่วนผสมของเกลือที่ค่อนข้างจะมากกว่าน้ำเนื่องจากว่าถ้าเกลือมากกว่าน้ำเนี่ยก็จะช่วยดับกลิ่นปากได้ดีกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ผสมเกลือให้มากกว่าน้ำเลยจากนั้นนะคะก็บ้วนปากทุกเช้าหรือว่าทุกครั้งหลังทานอาหารเสร็จก็จะช่วยให้คุณไม่มีกลิ่นปากนะคะแล้วก็ทำให้ฟันของคุณไม่ผุด้วยเขาบอกว่าเกลือเนี่ยถ้าเกิดเราแปรงฟันทุกวันด้วยเกลือหรือว่าบ้วนปากด้วยเกลือทุกวันเนี่ยฟันที่ผุๆอยู่เนี่ยนะคือบางคนฟันผุปุ๊บจะปวดใช่ไหมก็จะหายไปฟันผุก็จะผุอยู่นะแต่ว่าจะไม่ปวดแล้วนะคะแต่ว่าถ้าใครฟันผุเนี่ยควรจะไปอุดฟันก่อนแต่ว่าเกลือเนี่ยสามารถรักษาสมดุลของแคลเซียมในฟันของเราได้ทำให้ฟันของเราไม่ผุแล้วก็สวยแล้วก็ขาวแล้วก็ไม่มีกลิ่นปากเออก็เรียกว่าสูตรนี้นี่สำคัญเหมือนกันนะนะคะต่อไปค่ะน้ำยาล้างจมูกเฮ้ยเกลือสามารถทำเป็นน้ำยาล้างจมูกได้หรอได้นะคะใครที่เป็นไซนัสอักเสบนะคะจมูกของคุณเนี่ยคุณจะรักษาด้วยเกลือได้ยังไงแน่นอนค่ะเขาบอกว่าสูตรนี้นะคะหลายๆคนเคยใช้แล้วสามารถได้ผลจริงๆเนื่องจากว่าคนที่เป็นไซนัสอักเสบนะคะคงคุ้นเคยนะคะกับการที่ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเนื่องจากว่าน้ำเกลือเนี่ยจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการรักษาไซนัสได้ดี เขาบอกว่าวิธีนี้นะคะให้เรียกว่าเนติพอตค่ะไม่ควรใช้เกลือที่เป็นหินหรือว่าเกลือที่อาจจะทำให้ผิวจมูกไหม้ควรจะใช้เกลือทั่วไปนะคะโดยใส่เนติพอตหรือว่าเอ็นศีรษะนะคะไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็เทน้ำที่เราผสมไว้แล้วเนี่ยลงไปในโพรงจมูกข้างใดข้างหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เอียงค่ะเอียงหัวไปปุ๊บจากนั้นนะคะไอ้น้ำที่มันเข้าไปจมูกซ้ายของเราก็จะพุ่งเข้ามาจมูกขวา ก็เป็นการล้างโพรงจมูกของเรานะคะทำให้เราหายใจคล่องขึ้นและการที่เป็นไซนัสอักเสบเนี่ยก็จะหายเร็วขึ้นด้วยเหมือนกันเออสูตรนี้นี่ได้ผลนะแต่ว่าไม่มีอันตรายต่อร่างกายด้วยนะคะมีคนที่เขาทำมาแล้วประมาณหนึ่งร้อยคนเขาบอกที่เห็นผลจริงๆคือเจ็ดสิบคนเลยนะคะก็ลองไปใช้ก็แล้วกันนะเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เป็นไซนัสอยู่ในตอนนี้เนาะอ่ะอีกสูตรหนึ่งสูตรสุดท้ายค่ะกับการรักษาบาดแผล เคยได้ยินไหมที่บอกว่าต้องทาด้วยเกลืออ่ะพอโดนแส้ฟาดปุ๊บทาด้วยเกลือให้มันแสบเอ้ยใช้ได้ผลนี่เลยค่ะเขาบอกว่าใครที่เป็นแผลนะคะถ้าแบบเลือดออกซิบๆเลยเนี่ยอยากจะให้แผลหายเร็วเวลาเลือดออกเนี่ยให้หยุดเลือดก่อนโดยการล้างบาดแผลใช่ไหมแล้วก็หาสำลีมาปิดก่อนจากนั้นเมื่อเลือดหยุดไหลปุ๊บก็ให้ทาเกลือเนี่ยลงไปบนบริเวณที่เป็นแผลนะคะเล็กน้อยเท่านั้นเองจะรู้สึกแสบนิดนึงค่ะแต่ว่ามันสามารถฆ่าเชื้อได้นะและจะทำให้แผลคุณให้หายเร็วและก็ไม่มีบาดแผลที่เป็นเขาเรียกว่ารอยด่างดำเกิดขึ้นมาด้วยนะคะซึ่งเกลือตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีคุณสมบัติในการรักษาบาดแผลที่เป็นแผลสดนะคะให้หายเร็วได้ประมาณวันถึงสองวันแต่ถ้าบางคนเป็นแผลใหญ่ไม่ควรจะใช้เกลือนะคะแสบมากๆอันนี้เป็นแผลเล็กๆอาจจะโดนมีดบาดนะคะหรือว่าโดนอะไรมันขูดข่วนนะคะจนเป็นแผลเนี่ยก็สามารถใช้เกลือแทนได้เหมือนกันนี่ก็คือเจ็ดสูตรนะคะที่เขาเรียกว่าเป็นประโยชน์ของเกลือเลยก็ว่าได้ค่ะที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะเชื่อว่าใครที่มีเกลืออยู่ที่บ้านเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์กันได้แบบมากมายเลยทีเดียวนะคะก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับสูตรของเกลือใครที่ใช้แล้วได้ผลส่งมาบอกเราได้ เอส เอ็ม เอส เขาได้นะคะหรือว่าจะเป็นโทรเข้ามาพูดคุยในรายการก็ได้ว่าเฮ้ยเรานำสูตรของจิ๊กซอว์ไปใช้แล้วนะได้ผลจริงๆอ่าประมาณนี้นะคะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าหลายคนฟังหรือว่าชมกันแล้วเนี่ยนำไปใช้กันบ้างหรือเปล่าและใช้แล้วเห็นผลหรือเปล่าอันนี้ก็อยากจะรู้นะคะส่งมาบอกกันได้ค่ะเอาล่ะพูดถึงเรื่องราวของเกลือไปแล้ววันนี้จิ๊กซอว์มีเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องแต่ว่าไม่ใช่เรื่องเกลือนะเป็นเรื่องขำขันค่ะที่เป็นเรื่องของมนุษย์ของเรานี่แหละเวลาคนเราโดนแกล้งนะถ้าเราอารมณ์เสียอยู่เนี่ยโดนแกล้งนี่หงุดหงิดมากเลยนะทำไมต้องแกล้งฉันจะต้องด่ามีคำหยาบๆออกไปด้วยใช่ไหมแต่บางคนเนี่ยถูกแกล้งแล้วก็อาจจะขำไปด้วยเออถูกแกล้งด้วยโดนขำก็ขำไปด้วยเหมือนกันนะคะสนุกไปด้วยอะไรอย่างนี้แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยค่ะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เขาถูกแกล้งมาแต่ว่าจะแกล้งแบบไหนจะฮาแค่ไหนต้องไปชมกันค่ะ นะคะ ก็เป็นการ candid คนนะคะ แกล้งคนเล่นๆนั่นเองนะคะ แต่จิ๊กซอว์ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาแบบโดนแกล้งเนาะไปดึงหัวหุ่นแรงๆปุ๊บ ทั้งๆที่หุ่นเนี่ยคือคนจริงๆเนี่ยคงจะเจ็บน่าดูนะคะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ฮาเหมือนกันเนาะ ต่างประเทศเขาทำกันแล้วเขาก็ไม่โกรธนะไม่ซีเรียส แต่เป็นการแอบถ่าย candid แกล้งคนนั่นเองนะคะ เหมือนกับว่ายกหุ่นมาปุ๊บ จากนั้นก็เหมือนหัวหุ่นร่วง คนเขาก็หวังดีอยากจะเก็บให้นะ แต่เผอิญว่าเราก็ไปแกล้งเขานะคะ เอาคนจริงๆมาโผล่หัวขึ้นมาอะไรอย่างนี้ให้เหมือนหุ่น พอโดนโดนดึงปุ๊บร้องกรี๊ดขึ้นมาคนก็ตกใจใช่ไหมแต่บางคนนี่เขาหงุดหงิดเขาอาจจะด่าได้นะ <laughs> หุ่นอะไรร้องได้ นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ฮาๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนั่งดูคงจะหัวเราะกันอยู่ในตอนนี้ ก็เป็นการสร้างความสุขให้ในช่วงของเที่ยงๆแบบนี้นั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าใครที่มีคลิปอะไรเนี่ยสามารถส่งมาให้เราดูได้นะ คลิปไหนน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ชมกันบ้างนะ เผื่อแบบมาแชร์ๆกันว่าเฮ้ยคลิปนี้นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เหมือนครั้งหนึ่งที่เคยเอาคลิปเกี่ยวกับเงา แล้วทำเป็นแบบศิลปะมาฝากกันนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนดูแล้วแบบเฮ้ยคิดได้เนาะเอออยากจะทำบ้าง คือบางทีอะไรที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วเราเห็นแล้วสามารถนำมาปรับใช้ได้เนี่ยมันสามารถเป็นอาชีพ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นความสามารถพิเศษของเราได้เลยนะ เดี๋ยวนี้เขามีการเรียนแบบหลากหลายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะคะ หรือว่าไปเรียนตามสื่อต่างๆก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ YouTube เป็นสิ่งสำคัญที่เวลาเราดูเนี่ยเราสามารถเรียนได้เลย อย่างจิ๊กซอว์เนี่ยอยากจะทำหรือว่าอยากจะเล่นอูคูเลเล่เป็น จิ๊กซอว์ก็ไปซื้ออูคูเลเล่มาแล้วก็มาฝึกเรียนใน YouTube นะ ก็สามารถเล่นเป็นได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าใน YouTube เนี่ยเขาจะมีวิธีการสอนการเล่นตั้งแต่ขั้นตอนแรก จนถึงโปรเลย เป็นแบบขั้นเทพเลยก็ว่าได้นะคะ จนตอนนี้จิ๊กซอว์เล่นได้หลายเพลงแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ YouTube ด้วยนะคะ ที่สามารถสอนให้จิ๊กซอว์เล่นเป็นนะคะ ก็นำมาฝากกันในช่วงนี้ แต่ว่ามีอีกหนึ่งคลิปนะที่จิ๊กซอว์อยากจะให้ชมกันเลยนะ คลิปนี้นี่เป็นคลิปที่เชื่อว่าใครที่รักแมวเห็นเนี่ยจะต้องอมยิ้มเลย เพราะว่าน่ารักมากๆ และที่สำคัญเลย ทุกคนเห็นปุ๊บอยากจะเลี้ยงแมวกันเลย ไปชมกันดีกว่าค่ะ
Follow me. Hands up. Down. Up. Down. Everybody now, put one hand in the air.
Boxing.
Some of them cats, they talk the talk. Some of them cats, they walk the walk. Some of them cats, they choose to play. Some of them cats, they fade away. Some of them cats forgot to struggle. Some of them cats forgot to hustle. When brothers like us just grinding, brothers like us make way.
Cats want it all, I put this game on the map. Some cats wanna act like crabs in the barrel, wanna see you beneath when they notice you're parallel.
Some of them cats, they talk the talk. Some of them cats, they walk the walk. Some of them cats, they choose to play. Some of them cats, they fade away.
Some of these cats got skills, but they just sitting. Some of these cats shouldn't have what they've been given. Some of these cats, I don't see how they gon' fit in, but I ain't one to hate, so get yours and keep on living.
Some of them cats, they talk the talk. Some of them cats, they walk the walk. Some of them cats, they choose to play. Some of them cats, they fade away. Some of them cats forgot to struggle. Some of
เห็นแล้วน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็เป็นคลิปนี้ค่ะที่เจ้าของเขาก็แอบถ่ายแมวของเขาเองนะคะ ที่เวลามีอะไรน่ารักน่ารักเขาก็ไปถ่ายไว้นะคะ เช่นแมวต่อยกับน้องหมาอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าน้องแมวนี้ถ้าเกิดไปชกมวยนี่ท่าทางจะเก่งน่าดูนะ หรืออาจจะเป็นแชมป์โลกก็ได้นะคะ และอีกหนึ่งคลิปที่แบบเขาเรียกว่าช่วงแรกๆอะที่เห็นว่าแมวเต้นได้นะคะ จิ๊กซอว์รู้วิธีนะ เขาก็คือมีอาหารเนี่ยเอาไว้ตรงไม้ที่เขาแบบให้แมวดูอะ อาหารปุ๊บแล้วก็โยกไปตามจังหวะเพลง แมวก็จะมองอาหารอะเออ ก็จะแบบน่ารักไปอีกแบบนะคะ แล้วเขาก็มาเข้ากับเพลง ก็จะเป็นจังหวะได้เหมือนกัน ก็สนุกไปอีกแบบนะคะ เป็นอีกหนึ่งคลิปที่สร้างรอยยิ้มให้ทุกคนที่รักแมวและอยากจะเลี้ยงแมวกันนะคะ วันนี้อาจจะไปเดินหาน้องแมวกันเลยก็ได้ใช่ไหม อยากจะเลี้ยงแมวเพศไหน หรือว่าพันธุ์ไหนเนี่ยก็ลองไปเลือกดูแต่ว่าต้องบอกว่าเลือกแล้วเลี้ยงแล้วก็ต้องเลี้ยงให้เป็นแล้วก็รักเขาให้มากๆด้วยกันแล้วกันนะคะและนี่คือคลิปดีๆที่ได้มาฝากในวันนี้นะคะที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะมีความสุขกับการชมคลิปกันเนาะแต่อย่าลืมนะคะกับการส่ง เอส เอ็ม เอส ของเราด้วยนะเพราะว่าประเด็นของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าสนใจเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคร้ายที่คุณจะต้องมีวิธีการดูแลตัวเองหรือว่ารักษาตัวเองนะคะให้ห่างไกลจากโรคร้ายส่งมาบอกเราได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ เอส เอ็ม เอส นะคะพิมพ์ บี พี ตามด้วยข้อความและส่งมาที่ สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะหรือว่าโทรเข้ามาพูดคุยในรายการที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สาม ค่ะแต่ว่าช่วงหน้านะคะเรามีเรื่องของแฟชั่นมาฝากกันอ่ะวันนี้เป็นแฟชั่นเกี่ยวกับสาวคนหนึ่งที่เป็นไอดอลของหลายคนเธอแรงมากค่ะแฟชั่นของเธอก็เฉิดฉายและเชื่อว่าหลายๆคนไม่กล้าจะเอาแบบนะคะไม่กล้าแต่งเหมือนเธอเลยแต่จะเป็นใครเดี๋ยวช่วงหน้าได้รู้นะคะ